อุ้มลักขณาเผยสถานะชัดเจนหลังมีภาพไปเที่ยวกับเอ็กซ์ปิยะ เรียกได้ว่าโดนจับตาเป็นพิเศษเลยแหละค่ะสำหรับทริปปารีสประเทศฝรั่งเศสของนักแสดงนางแบบสาวคนดังอย่างอุ้มลักขณาเพราะนอกจากจะไปกับลูกสาวอย่างน้องดิสนีย์แล้ว ยังมีอดีตคนเคยรักอย่างเอ็กซ์ปิยะร่วมทริปอยู่ด้วย แถมยังดูแลอุ้มและลูกสาวไม่ห่าง จนหลายคนจับตาเลยว่า เอ๊ะ หรือจะมี return หรือเปล่า ล่าสุดอุ้มก็ได้เผยสถานะชัดเจนแล้ว หลังออกมาโพสต์ภาพเมนูอาหารพร้อมแคปชั่นว่า Everyday BFF by @x_ ปิยะ ซึ่ง BFF นั่นก็คือ Best Friend Forever ที่แปลว่าเพื่อนรัก เพื่อนซี้ตลอดไปนั่นเอง งานนี้สาวอุ้มก็ได้เผยชัดๆแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกัน เอาเป็นว่ายังไงก็เคารพการตัดสินใจของคุณแม่เนอะ ส่วนจะไปด้วยกันได้ยังไงนั้นก็ต้องรอให้แม่อุ้มออกมาเล่าด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่สตรองสุดๆเลย เพราะแม้จะต้องแยกทางกับอดีตสามี แต่ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ไม่เปลี่ยนแปลง